เป็นอะไร ต้องให้เข้าใจนะนะครับ เล่นกล้ามเล่น body ก็อยากโชว์ เรื่องจริงค่ะนี่อยากโชว์ แต่พยายาม save นะ เรื่องเหงื่อเรื่องน้ำลงน้ำลาย อย่าคิดเยอะนะครับ โอ้ย มันหลายอย่างปิดกิจการไม่เลยล่ะ ไม่ได้อีกนะครับ ต้องมาทำมาหากินเนาะนะครับพอหอมปากหอมคอเนาะเชื่ออยากให้นะ
อืม
เรื่องสำคัญเรื่องสุขลักษณะสวัสดีครับคุณแม่ลงชื่อแล้วเนาะได้เลย อยากคุยด้วยนานๆแต่ว่างานไม่เดินเลยโอเค ร้อนร้อน สองสี่ห้าอู้อู้ คุณฝนต่อนะคะพริกแห้งอย่างเดียวตำป่ากุ้งสดเอาใส่จานอ่าของคุณฝนเจ็ดสิบบาทนะ อยากได้อะไรเพิ่มดูเอาเด้อเคลียร์ตังค์คุณพ่อนะ เคลียร์ตังค์ไม่เท่าไหร่หรอกเคลียร์ใจนี่สินะครับ ยาก
อ่า
บางทีต้องเคลียร์ใจนะคะเคลียร์ตังค์แล้วนะครับ สายเปย์มาทางนี้นะคะ เสียงแหบนะพี่โจน้องก๊อฟเหมือนเดิมนะ
ครับ
อยากเสียงดีอยู่แต่ว่ามันต้องใช้อะไรอยู่ ฝนตกยังไงหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง ดึกๆมา รออะไรก้องศรัณย์รอลูกค้าค่ะ
อืม
ฝนตกยังไงแดดออกยังไงก้องศรัณย์ก็ต้องรอลูกค้าเมื่อคืนนี้เกือบชั่วโมงก็รอลูกค้าอยู่นะ นะสี่สี่ทุ่มห้าทุ่มตกทั้งวันเลยนะครับ นะอันนี้หัว หัวเช้ากินค่ำเนาะคุณแป้วสองเรียบร้อยค่ะโทษทีให้รอนะ ขอพริกแห้งอย่างเดียวพริกสดไปสูตรที่นี่นะครับ มีอ่าพริกสดกับพริกแห้งเนาะ
ก็จะมีสองสูตรนะมีพริกสดกับพริกแห้ง
สองสูตรใช่ มันจะมีความกลมกล่อมและหอม อ่าคุณคุณปางบอกป้าง ป้าง เดี๋ยวก็หาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกให้นะนะครับ เดี๋ยวเอาตำป่าพริกแห้งก่อนนะ น้องฝนใส่จานเนาะได้เลย เป็นแปดสิบบาทนะปรับกุ้งสดนะ กุ้งสดสดหอยสดสดปูสดสดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สิ่งที่เราทำแบบเนี้ยทำเหมือนพ่อค้าได้ไหมล่ะ
อืม
มันมีอยู่หนึ่งเดียวแบบเนี้ยนะครับ ดังนั้นคือมันเป็นสไตล์นะครับ สุดท้ายแล้วก็ได้เงินจากลูกค้า ลูกค้าก็กินของแซ่บๆ มันมีอยู่แค่นี้นะครับ เขาไม่สนใจหรอกนะครับ ลูกค้าว่าจะมาสนใจในตัวเรานะครับ ฉันอยากกินส้มตำนะครับ <laughs> นะหลักๆนะ บอกเปล่าบ่ได้ค่ะโมโหหิวนี่โดนค้อนมาจังไรล่ะ <laughs> ลูกค้ารอนะครับเห็นไหมบางคนรอหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเลยนะนะครับตอนที่เป็นกระแสอะรอทำไมอ่ะสองชั่วโมงโมโหหิวรอเพราะรักตั้งใจมาบางคนบินมาจากภูเก็ต
อืม
มาจากไหนครับเนี่ย
บินไปแล้วก็บินกลับเพื่ออะไร
ผมมาจากกรุงเทพเลยเหรอ
<laughs> เพื่ออะไรก่อนนะครับเนี่ยเขารักเราเอ็นดู
มาจากกรุงเทพเลย โอ้
เหนื่อยไหมเหนื่อยนะช่วงแรกๆเหนื่อยมากๆ
สุดยอดมาก
แต่ลูกค้าเหนื่อยกว่านะครับเหนื่อยมารอเรานะครับไม่เห็นก็ชื่นใจแล้ว
ครับผมมาจากกรุงเทพเลยมาตามมากินที่นี่
ขอบคุณค่ะกลับวันไหนนี่กลับพรุ่งนี้เนาะบ้านญาติอยู่ที่อุดรไหมครับ
นั่งเครื่อง
ครับ
อ๋อ
อ๋อแล้วก็เลยมานี่
ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาเนาะโอเค
แสดงว่าส้มส้มตำโคกนี้แพงมาก <laughs> ค่าเครื่องบิน
ไม่แพง เอาค่าเครื่องบินใช่
<laughs> ค่าเครื่องบินแพงกว่า
ค่าเครื่องบินแพงกว่านะนะครับจริงๆแล้วอ่ะมาด้วยใจอ่ะ
แพงกว่า มาด้วยใจ
ใช่ใช่ใช่มาด้วยใจขอบคุณค่ะอันนี้
มี เอฟ ซี มาจากกรุงเทพเนาะ
กุ้ง
ใช่ เอฟ ซี มาจากกรุงเทพเลย
แปดบาทนะ อ่ะอ่า